คุณเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมคะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ แต่ครูขาทำไมถึงจินตนาการไม่ได้ ที่คุณจินตนาการไม่ได้หรืออาจจะจินตนาการไม่คมชัดใช่ไหมคะ เกิดจากร่างกายของคุณเป็นพิษ หรือร่างกายของคุณเต็มไปด้วยขยะค่ะ เริ่มตั้งแต่สมองเลยค่ะ สมองของเรานะคะ วันหนึ่งคิดหลายเรื่องใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็มักคิดแต่เรื่องลบๆ หรือคิดในเรื่องที่ทำให้เราทุกข์ ทุกข์ในด้านความคิดไม่พอทุกข์ทางด้านจิตใจด้วยนะคะ ทีนี้พอมันเต็มไปด้วยขยะ เราก็ไม่สามารถจินตนาการ หรือมีความรู้สึกดีกับเป้าหมายของเราได้ ดังนั้นค่ะ เราจะต้องมาเคลียร์นะคะ เคลียร์สมองของเรา เคลียร์จิตใจของเรา เอาพลังงานลบๆออกไป เราไม่สามารถสร้างปัจจุบันหรืออนาคตที่ไฉไลได้ หากเรายังไปลากเอาอดีต ที่มันเหม็นเน่าแล้ว หรือที่มันรู้สึกเจ็บปวดกลับมาไว้ในปัจจุบัน และจะสร้างปัจจุบันไปหาอนาคต ดังนั้นค่ะวิธีการที่คุณจะจินตนาการได้ หรือคุณจะมีความสุขในการจินตนาการของคุณ คุณจะต้องทำร่างกายของคุณให้สะอาดก่อนค่ะ เป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ